วันนี้เวลา 16:07 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ไปยังพระลานพระราชวังดุสิต ในการนี้ทรงวางพานพุ่มและทรงจุดธูปเทียนถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพลับพลาพิธี
ที่สะท้อนความผูกพันระหว่าง
ณที่นั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
พระมหากษัตริย์
ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงทางวัฒนธรรมชุดสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ซึ่งเป็นการบรรเลงระนาด10รางแสดงถึงวิถีชีวิตของชาวไทยที่เกี่ยวข้องกับสายน้ำอาทิประเพณีลอยกระทงและประเพณีสงกรานต์ จากนั้นทรงเปิดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์และทอดพระเนตรห้องแสดงนิทรรศการพระมหากรุณาธิคุณแห่งสายน้ำซึ่งจัดแสดงประวัติความเป็นมาของคลองเปรมประชากรที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขุดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2402 ปัจจุบันคลองมีความเสื่อมโทรมทำให้คลองตื้นเขินและเกิดปัญหาตามมา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นถึงปัญหาและมีพระราชประสงค์ที่จะสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนและพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า จึงทรงจัดตั้งหน่วยพระราชทานจิตอาสาและโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชานุญาตให้จัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวขึ้นเป็นครั้งที่2ระหว่างวันที่ 9 ธันวาคม 2561 ถึงวันที่ 19 มกราคม 2562 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดงานฤดูหนาวขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2443 และทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานความสุขแก่ประชาชนและหวนรำลึกถึงบรรยากาศของงานฤดูหนาวเมื่อครั้งแรกเริ่มสะท้อนความงดงามของประเพณีวัฒนธรรมและศิลปะแบบไทยๆที่สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพัน
ย้อนกลับไปในอดีตที่ประเทศไทยประสบปัญหาความมั่นคงทางเศรษฐกิจ
ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน
ราษฎรส่วนใหญ่ยากจน
โอกาสนี้ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งทอดพระเนตรบริเวณจัดงานซึ่งได้เนรมิตบริเวณพื้นที่พระลานพระราชวังดุสิตให้เป็นพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการประวัติศาสตร์ความผูกพันความรักความเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทย ทุรกันดาร ขาดแคลนทรัพยากร และ
1 ถึงรัชกาลปัจจุบันกับประชาชน รวมทั้งกิจกรรมเสริมสร้างความรู้และส่งเสริมความรักความสามัคคีในครอบครัวท่ามกลางการประดับด้วยพันไม้สีสันสวยงามโดยจำลองพระที่นั่งโถงกลางน้ำพระที่นั่งไอสวรรค์ทิพยอาสน์ซึ่งอยู่ในพระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมถึงเรือพระราชพิธีจำลองที่ใช้ในกระบวนพยุหยาตราชลมารค4ลำ ได้แก่ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช และเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ ตลอดจนรูปแบบอาคารบ้านเรือนไล่เรียงจากต้นกรุงรัตนโกสินทร์จวบจนถึงปัจจุบัน จากนั้นทอดพระเนตรบริเวณการจัดงานภายในสนามเสือป่าที่ร้านจิตอาสา 904 มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากภาพวาดฝีพระหัตถ์ที่พระราชทานในการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว อาทิ เสื้อโปโล เสื้อคอกลม กระบอกน้ำจักรยาน แก้วมัก แก้วใส ร่ม สายรัดข้อมือ และการออกร้านในพระบรมวงศานุวงศ์ได้แก่ ร้านศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ร้านมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าร้านภูฟ้า ร้านมูลนิธิจุฬาภรณ์ ร้านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย และร้านโครงการกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ตลอดจนร่วมการกุศลสลากชิงโชค มัจฉาพาโชค และสลากการกุศลชิงรางวัลมากมาย รายได้จากการจัดงานทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่าย จะนำไปช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ โอกาสนี้ได้พระราชทานรถจักรยานและหมวกแก่ผู้แทนคณะกรรมการเพื่อเป็นรางวัลมัจฉาพาโชค รวมทั้งทอดพระเนตรร้านค้ารับเชิญ อาทิ ร้านจากสี่เหล่าทัพ ร้านกรมราชทัณฑ์และนิทรรศการถนนปลอดภัยอุ่นไอรัก ที่ให้ความรู้การใช้สัญญาณมือสำหรับการขี่จักรยานเป็นกลุ่ม